ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะสอนรับท่าปักธงนะครับน้องแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับน้องก็คือแบบว่าท่าปักธงนะครับน้องได้มาวางขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าถ้าใครเติมไปเป็นร้อยๆเป็นแสนๆเพชรนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับว่าเสียใจมากๆนะครับเนาะเพราะว่าท่าปักธงได้วางขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ท่าปักธงมาหน้านะครับเนาะใฝ่ฝันอยากได้ท่าปักธงนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าท่าปักธงได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนาะเราก็กลับมาครั้งนี้นะครับไม่ต้องเสียเพชรเยอะเลยครับเนาะก็คือมีเพชรประมาณหนึ่งเพชรก็สามารถรับท่าปักธงได้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับวงน้องแล้วก็จะอยู่กับเราหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้จะอยู่ที่เซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครเล่นเซิร์ฟอินโดตอนนี้นะครับเนาะก็ดีใจด้วยละกันนะครับเพราะว่าถ้าทางปักธงนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาวางขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องหรือว่าถ้าใครที่แบบว่าอยากได้ท่าปักธงนะครับเนาะตอนนี้ก็สามารถย้ายเซิร์ฟได้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของของฟรีๆนะครับเนาะก็สามารถเล่นสองเซิร์ฟได้นะครับวงน้องก็คือเล่นเซิร์ฟไทยได้แล้วก็เล่นเซิร์ฟทางด้านของอินโดได้เหมือนกันนะครับเนาะก็สามารถเล่นสองเซิร์ฟได้แบบนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าปักธงตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะที่แบบว่าวางขายแล้วนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกเพชรให้แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ได้อัปเดตเข้ามาวันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นวันแรกเลยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องในนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของท่าปักธงด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหนึ่งเพชรก็สามารถสุ่มได้นะครับวงน้องก็คือเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือหนึ่งครั้งนะครับเนาะหรือว่าครั้งแรกนะครับอยู่ที่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจะจัดเลยนะครับเนาะสามารถสุ่มได้แบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่เกินห้าร้อยเพชรแน่นอนนะครับเนาะรับไปเลยนะครับวงน้องแล้วก็ในนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของท่าปักธงด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าปักธงที่แบบว่าในเซิร์ฟเราเติมกันเป็นล้านๆเพชรเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของท่าทางเยอะแยะมากมายนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะมีแต่ท่าทางปักธงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่า สุดมากๆเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะหรือว่าพี่ๆท่านไหนอยากได้นะครับเนาะก็สามารถมาสุ่มกันได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าวันนี้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแต่เป็นทางด้านของเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับพี่ก็เลยแบบว่ามารายงานล่วงหน้าเลยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับก็รีบมารายงานเลยนะครับเนาะกลัวที่แบบว่าทุกคนจะไม่ได้ท่าปักธงนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าท่าทางปักธงตัวนี้นะครับจะอยู่กับเราแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ก็รีบย้ายเซิร์ฟแล้วก็มาสุ่มได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าเจ็ดวันนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแล้วก็จะไม่กลับมาอีกนะครับเนาะสำหรับท่าปักธงตัวนี้นะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือมีเพชรประมาณห้าร้อยได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเซิร์ฟนอกนะครับวงน้องก็คือจานแลนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางอื่นนะครับเนาะส่วนท่าทางปักธงจะเป็นท่าทางปกติเลยนะครับเนาะจะไม่แลนะครับวงน้องก็คือท่าทางปักธงนะครับเนาะจะแลแค่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแค่เซิร์ฟเดียวเท่านั้นนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟอื่นจะไม่แลเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับใครนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ท่าปักธงนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ต้องเสียเพชรเป็นพันไม่ต้องเสียเพชรเป็นล้านๆนะครับเนาะก็คือตอนนี้ในเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะก็มีให้สุ่มแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็มีห้าท่าทางนะครับเนาะก็มีท่าทาง Booyah ท่าทางปักธงนะครับเนาะแล้วก็อีกสามท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาให้เราได้สุ่มนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังมีอีกของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็มีทางด้านของไอวอลตัวนี้ด้วยนะครับเนาะบัตรเพชรบัตรปืนบัตรอีโวนะครับเนาะแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของเกลือก็มีนะครับเนาะสำหรับของเกลือนะครับใครที่แบบว่าคิดว่าไม่มีเกลือนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของเกลือก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นทางด้านของท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้าบ้านนะครับวงน้องเราก็กลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันบ้างนะครับวงน้องก็คือสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็มีกิจกรรมตัวใหม่อัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรม skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืน เอ ยู จี ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็มีถึงสี่ skin หรือว่าสี่สีเลยนะครับวงน้องก็อัปเดตเข้ามาทางด้านของ Lucky Evo นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องก็ได้นะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืน เอ ยู จี ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับเนาะก็สามารถสุ่มได้แล้วนะครับเนาะตอนนี้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เปิดให้สุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นนะครับวงน้องก็มีสีฟ้านะครับเนาะสีม่วงนะครับวงน้องแล้วก็มีสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องแล้วก็แต่ละกระบอกหรือว่าแต่ละ skin นะครับเนาะสถานะก็ต่างกันไปด้วยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่แรกที่สุดก็น่าจะเป็นกระบอกสีแดงตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าเพิ่ม damage เข้ามานะครับเนาะแล้วก็เพิ่มระยะเข้ามานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าปืน เอ ยู จี ลั่นเร็วอยู่แล้วนะครับเนาะไม่ต้องเพิ่มอัตราก็ได้นะครับวงน้องแต่เพิ่ม damage มานะครับเนาะก็คือดีมากๆนะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่ง skin นะครับเนาะที่แบบว่าดีมากๆเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องสำหรับกิจกรรม เอ ยู จี นะครับเนาะหรือว่า skin ปืนตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็ถือว่าเป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสามารถสุ่มได้นะครับวงน้องก็คือแบบนี้นะครับเนาะพี่ก็สุ่มเรื่อยๆนะครับวงน้องเพราะว่าพี่มีบัตรฟรีแบบนี้นะครับเนาะก็เกือบเหมือนเดิมนะครับวงน้องก็คือยังเกลือเหมือนเดิมนะครับเนาะยังคงคอนเซปต์เดิมแบบนี้เลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็มาที่สายฟรีกันบ้างนะครับเนาะสำหรับสายฟรีก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องก็คือสำหรับสายฟรีในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรม Rampage นะครับเนาะที่แบบว่าวันนี้มีการอัปเดตโทเค็นเข้ามาใหม่นะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของโทเค็นสายฟ้าตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะที่สำคัญก็คือโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะสามารถแลก skin ปืนได้แลก skin รถได้นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีมีเฮอีกแล้วนะครับวงน้องเพราะว่าจะได้ skin ปืนถาวรนะครับเนาะได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องในส่วนของของฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีเยอะแน่นอนนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับจะสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับเนาะจนถึงวันที่ สี่ เดือนหน้านะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนของที่เราสามารถแลกได้นะครับวงน้องก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่ม magazine เพิ่มแม่นยำนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจัดๆเลยนะครับแล้วก็ยังจะมีทางด้านของของนะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็มีทางด้านของโปรไฟล์พื้นหลังอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญจะเป็นทางด้านของ skin รถบิ๊กฟูตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบเอฟเฟกต์เยอะๆนะครับวงน้องพี่แนะนำเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin รถตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ได้เองครับวงน้องก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะก็ถือว่า skin ตัวนี้สามารถรับได้ฟรีๆรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับวงน้องแล้วก็ของฟรียังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะในกิจกรรม Rampage ก็มีแจกนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็ถือว่าสามารถรับได้นะครับเนาะแต่บางกิจกรรมก็เล่นได้แล้วนะครับเนาะแล้วก็บางกิจกรรมนะครับวงน้องก็ยังเล่นไม่ได้นะครับเนาะก็ยกตัวอย่างกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือยังเล่นไม่ได้นะครับเนาะก็จะสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับเนาะได้ skin ปืนถาวรได้ skin รถถาวรนะครับเนาะแถมยังมีบัตรเพชรบัตร diamond ด้วยนะครับวงน้องหรือว่าบัตรปืนด้วยนะครับเนาะมีโปรไฟล์มีพื้นหลังนะครับเนาะแล้วก็มีแผ่นเสียงด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็มีแจกเหมือนกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่พี่ก็มีแจกให้เหมือนกันนะครับเนาะก็ คือถ้าชอบคลิปนี้นะครับวงน้องก็คือแบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเนาะถึง เก้าพัน คนดูมาทวงเพชรจากพี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่แจกเพชรให้ฟรีๆเลยนะครับนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับวงน้องก็คือถ้าเป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับเนาะเพิ่งเข้ามาดูวันแรกนะครับวงน้องก็เข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่สำคัญนะครับวงน้องก็คือ เอฟ ซี คนเก่าหรือว่า เอฟ ซี คนเก่านะครับเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าการกดกระดิ่งจะมีผลดีต่อน้องๆเองนะครับเนาะจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับเนาะที่แบบว่าพี่โพสต์ลงไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบาย